สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ลานเค้กรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่งถ้าขับรถมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นป้ายชื่อร้านเนี่ยใหญ่มาก
โอ้โห
แล้วเราก็สามารถเลี้ยวเข้ามาทางด้านซ้ายเข้าซอยมีที่จอดรถนะคะ
อ่าร้านนี้นะคะมีจุดขายตรงที่ขนมมีสูตรพิเศษเพราะว่าเจ้าของร้านนะคะจบจากสถาบันเลอกอร์ดองเบอร์ประเทศอังกฤษจ้าแล้ววันนี้เราจะมาชิมเมนูสัก สามถึงสี่ เมนูจะเป็นยังไงตามมาดูจ้ะ
อืม อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะลองชิมเค้กกันดีกว่า
เอค่ะเรามาชิมเค้กดีกว่า
ใช่
เค้กค่ะ
จริงๆ คนที่เอามาเสิร์ฟให้เรานี่ก็เนาะเออเขาน่ารักอะแบบอุตส่าห์แบบถ่ายให้อย่างเงี้ยชิมด้วยกันไหมคะอีกอีกมือนึงเอาแบบมา
น่ารักเนาะ อ่าชิมด้วยกันจ้า
โอเคครับขอบคุณ
จิ้ม
ค่ะ
มากนึกว่าจะไม่ชวนกันซะแล้ว
<laughs> อันนี้คือหน้าตาหน้าตาของตากล้องเรานะคะ
ครับผม ครับผม
ตากล้องลองชิมอ่า เป็น signature ของร้านเนาะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันรสชาติยังไงนะ
อืม
มันจะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเป็นสูตรของทางร้านเองนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะรสชาติเข้มข้นขนาดไหนเข้าถึงความเป็นบลูเบอร์รี่แค่ไหนนะครับ
หลับตานี้คืออะไรคะ
ดื่มด่ำใช่ไหมคะดื่มด่ำดื่มด่
ดื่มด่ำอยู่ใช่ไหมคะ
ง่วงนอนครับ
ง่วงนอน คิดว่าคิดว่าเป็นยังไงคะ
ำคิดว่าดูจากหน้าตาเราน่าจะดีทีเดียวเลย
อืมเข้ม
น่าจะดีเนาะ
น่าจะดีมากอ่า
ข้นเข้มข้นครับกำลังดีเลย
โอเค อ่ะถัดไปน่าจะเป็นเค้กหน้านิ่ม
อ่า อ่าเค้กหน้านิ่มของนานาใช่ไหมครับ
โอเคครับ โหอ่านี่นี่ดึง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 จ้า
โอ้ย โอ้ยความดึงอื้อหือนิ่มจริงนะครับเนี่ย
อุ้ย ดิ้นได้ค่ะเค้กดิ้นได้
เค้กดิ้นได้นะครับ
อ่า มา อันนี้ตัวหน้านะคะเป็นไง
เรามาชิมกันนะครับเรามาชิมกัน
อ่ะ อืม อืม นิ่มจริงๆหน้านิ่มมาก
รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานเป็นไง
แล้วก็รสชาติ เค็มไม่ใช่ หวานแต่ว่าหวานแบบกลางๆนะ
<laughs> อือฮึ
นาว่า มัน นานาไม่ได้ชอบแบบว่าขนมหวานที่หวานมากอะแปลกปะเออนาชอบแบบความเข้มข้น
อือฮึ อือฮึ
มากกว่า
อือฮึ
อันเนี้ย ช็อกโกแลตเราเนี่ยเข้มจริงๆนะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่บอกว่าหน้านิ่มอะมันก็มันก็นิ่มแล้วมันก็เด้งมาก
อือฮึ
ฟินเลยค่ะ
โอเคครับเข้าถึง
อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวเนื้อเนื้อแป้งนะ
ขนาดไม่ได้กินยังรับรู้ได้
แป้งเค้ก
ครับผม
เบาไหม
อ่าลองดูสิ อืม
เบาละมุน
อืมอ่าต่อไปของ
<laughs> อร่อย
ของเจ๊เองนะคะ
ของเจ๊การนะครับ เจ๊การเมนูชื่อว่าอะไรนะครับ
บานอฟฟี่ค่ะ
บานอฟฟี่นะครับ
ก็เดี๋ยวให้ดูอ่าเดี๋ยวต้องให้ดูแบบเป็นอย่างนี้
อ่าขอซูม อ่า
เดี๋ยววันนี้ขอชิมที่เป็นครีมด้านบนก่อน อืม ครีมนี้แบบ ละมุนมาก อืมมันแบบ
อืม
ละมุนละลายในปากอ่ะ
ใช่
แบบ โอ้อร่อยอร่อย
อืม
อืม มันต้องลองอืม
รสชาติ มีความเปรี้ยวเค็มหรือหวานหรืออะไร
หวานแบบของเรื่องของกล้วยเนี่ยก็จะแบบ
หวานอย่างเดียว
มีความหวานแล้วก็แบบ fresh อ่ะ เหมือน <laughs> เหมือน
fresh
texture ของกล้วยมันแบบ fresh อะทำให้เรารู้สึก
อ่
อ่า
แบบว่า
า
สดชื่น
เออสดชื่น
อือฮึ
แล้วก็แบบหอมด้วย แบบ
คือบานอฟฟี่เนี่ยมันคือ
อร่อย
banana มาจากคำว่า banana เหรอ
อ่าใช่ใช่
ใช่ป่ะ อ่ามัน
อ่ามันเป็น
อืม
มันเลยมีกล้วยใช่ป่ะ
กล้วยเห็นป่ะ อืมมีกล้วย
บานอฟฟี่บานาน่า
อืม
อืม
อือฮึ
อืม ดี
ดีงามสมคำเล่าลือไหมคะ
อือฮึ
ดีค่ะ
โอเค
อร่อย
อ่า
ต่อไปเรามาชิมน้ำกันบ้างดีกว่า
โอเคค่ะ
อ่ะ มาที่
อันนี้เป็น double chocolate brownie นะจ๊ะ
ครับผม อ่านี่คือมีวิปครีมมีช็อกโกแลตแล้วก็มีบราวนี่
บราวนี่
นี้นะครับมันเลยให้ชื่อว่า
อ่า double chocolate brownie
อ่า
เฮ้ยติด
อ่าติดวิปครีม
เดี๋ยวมีครีมมาด้วย
อือฮึ จะได้กลมกล่อม
บราวนี่แบบหนึบหนึบอะ
อือฮึ
หนึบแล้วก็ ขมขมหน่อย
ไหนยิงฟันหน่อยยิงฟัน ยิงฟันหน่อย <laughs> แล้วส่วนตัวน้ำอะครับส่วนตัวน้ำเป็นไงบ้าง
ๆอ่ะ ดูดอีกรอบ มันไม่ได้หวานมาก <laughs> เพราะบอกเขาว่าหวานน้อยอ่ะ
อือฮึ
แต่ถามถึงความเข้มข้นของช็อกโกแลตอะ เข้มจริงๆ
อือฮึ
อ่ะเราเคยเราเคยซื้อน้ำแก้วละประมาณร้อยยี่สิบที่เป็นช็อกโกแลตอะ
อือฮึ
เออเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ feel ช็อกโกแลตมาก
อือฮึ
มันเหมือนเขาใส่ไซรัปหรืออะไรเงี้ยค่ะอ่าอันนั้นมันก็จะหวานแต่เนี้ยคือแบบมันเข้มมันเข้มถึงช็อกโกแลตจริง
โอเคต่อมาเป็นมัทฉะบ้างครับถึงแม้เมนูมันอาจจะดูเป็นไง
อาจจะดูเบเบแต่ก็รสชาติไม่เบนะจ๊ะแก้วละแค่เจ็ดสิบห้า
อ่า
ๆอ่า
ราคาไม่แรงก็โอเครสชาติใช้ได้ค่ะก็เข้มข้นมาก
อื ม
ครับ
ๆสำหรับคนที่ชอบกินชาเขียวสายชาอย่างเงี้ยลองมาลองดู
อ่า
อือฮึ
ก็โอเคไม่รู้คืนนี้จะนอนได้ไหมคือมันเค็มจริงอะ มันเค็มมากอะ
<laughs> โอเคครับ พวกผมก็ขอลากันไปก่อนไปกินเค้กกันก่อนนะครับ ใครอยากจะตามมาก็เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดเอาไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ มาตามกันได้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ